สวัสดี FC ที่เข้ารับชมช่องน้าต่ายทุกท่าน วันนี้จะมาพูดเรื่อง อีเหลือง อีเหลืองมันเป็นหัวขโมย มันบอกว่ายังไงนะ ตอนสมัย ยังเรียนอยู่ เคยได้ไปขโมยของที่ ห้างอะไร
เมอร์คิง
เมอร์รี่คิงเลยแหละ จนทุกวันนี้ ยังออกมา พูดมีหน้าตา ออกมาพูดหน้าตา
ทำนะ
ลอยเฉยอยู่ว่า ตัวเองห้าว สมัยเด็กๆห้าวแค่ไหนเหรอมันไม่ได้ห้าวนะเขาเรียกหัวขโมย อีเหลือง จะเรียกว่าห้าวอะไรไงไปขโมยของเขาเขาเรียกว่าหัวขโมยนั่นน่ะ คนขี่ลักเหมือนกันบอก โจรเขาเรียกนะ โจรขโมยของ แล้วยังมีหน้ามีตามาพูดว่า ไม่เคย อะไรนะไม่เคยสำนึกผิด ไม่เคยคิดว่าตัวเองผิดจนกระแม้กระทั่งแก่ก็ยังไม่เคยสำนึกผิดเลยมึงเนี่ย มีแต่มึงนี่แหละไม่เคยสำนึกผิดอะไรเลยนี่ขนาดขโมยของเขายังมีหน้ามีตามออกมาพูดว่า ตัวเองทำถูกเหรอ ฮะเหลือง
คิดว่าวัยรุ่นห้าวโอ้ย
นึกว่าวัยรุ่น คิดว่าตัวเองเป็นวัยรุ่นห้าวเหรอ ไปขโมยของอ่ะ เขาไม่ได้เรียกว่าห้าวอย่างนั้นน่ะ เขาเรียกหัวขโมย รู้จักไหมอีเหลือง
นี่น่าขนาดมันแก่แล้วมันยังไปฉี่ใส่ตู้โทรศัพท์เนาะ
ยังมาอวดอ้างสรรพคุณอีกเอ้ย กูห้าวแล้วกูห้าวกูฉี่ใส่ กูไปเยี่ยวใส่ตู้โทรศัพท์แหมอีเหลือง ยังมีหน้ามาพูดให้คนฟังอีกมึงไม่อายคนเหรอ ไปขโมยของจนแก่แล้วยังไม่สำนึกผิดอีก ขโมยของคนอื่นน่ะ คนอื่นเขาน่าจะพูด เสียดายที่ได้ทำ มีหน้าเนี่ยมึงบอกให้ลูกมึงไปหาต่อยคนโน้นต่อยคนนี้ที เพราะนิสัยมันเป็นอย่างนี้แหละ คิดว่ามันถูก อีนี่แปลกเว้ย
ว่า2-3 วันก่อนอยากเป็นหงส์ทีนี้วันนี้ไม่อยากเป็นหงส์แล้ว
เหรอ เอ้ยเหลือง2-3 วันก่อนเห็นเขียนก่อนอยากเป็นหงส์ ให้คนอื่นเป็นกา มาวันนี้ไม่อยากเป็นหงส์แล้ว อยากเป็นเนรสาร เหรอ
วันนี้มันอยากเป็นเดรัจฉาน
ลิ้นมึงพลิกได้ทุกวินาทีแล้วตลบตะแลงไป แถไป
ยังเสือกบอกว่า อะไรนะ ยังเสือกบอกว่าไอจะไปแขวนที่ไหนนะประตูนรกเหรอ
นรกเขาจะรับมึงเลยอีเหลือง
<laughs>
<laughs> เฮ้ย อีเหลือง นรกเขาจะรับมึงเหรอ แหม กูไม่รู้จะพูดกับมึงยังไงไอ้เหลืองมัน โคตรอะไรวะ ไม่รู้จะเปรียบใส่อะไรวะ มึงนี่โสโครกจริงๆว่ะ ยังมีหน้ามีตาออกมาพูด อะไรอีกอะว่าเขาถ่ายคลิปอะไร เรื่องอะไร กูยังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย ใครถ่ายคลิปอะไร
เอาก็ผัวอีสำลีไง ก็ผัวอีสำลี ให้ไออีเหลืองมึงมาฟังดีๆนะ ก็ผัวอีสำลีมันกลัวเมียมัน เลิกกันน่ะ เออกลัวเมียมันเลิก มันก็เลยถ่ายคลิป แบล็กเมย์เมียมันไว้ เออ อีเหลืองมันคิดว่าใครถ่ายคลิปแบล็กเมย์เมียมันคิดว่าน้าแต่เหรอ
โอ้อีโง่เหลืองเอออีเหลือง
อีโง่ ฟังไม่ได้สับจับไปกระเดียก
อีฟันเหลืองเฮ้ยเสียพูดอย่างนี้
<laughs>
เออ
ผัวอีสำลีนู่นมันถ่ายคลิปแบล็กเมย์เมียมันน่ะ
เออ
ไปถามมันด้วยนะว่ามันเป็นคลิปอะไรถึง
โย่
จะได้แบล็กเมย์อยู่อ่ะ แบล็กเมย์อีสำลีอยู่อ่ะ ไปถามนู่น
เออ
หรือถ้ามึงไม่เข้าใจก็ไปถามนู่นนาแต่นู่นมันมีคลิปอยู่
มึงไม่รู้เรื่องมึงพูดมั่วเลย อีแก้วเหลือง โอ้ย
มันไม่รู้มันฟังไม่รู้ความเพราะว่ามันไม่มีศาสนา
อ๋อ
อีคนไม่มีศาสนา
อีคนไม่มีศาสนา มึงจะรู้ มิน่าล่ะมึงถึงพูด ไม่รู้บาปบุญคุณโทษอะไรเลย อีปอบแก้วเหลืองนี่
เห็นแต่หมาเท่านั้นแล้วไปผสมพันธุ์หมองนั่นหมองนี้บ่ฮู้จักฮอดศาสนาพุ่น
อ๋ออย่างนั้นแหละ มิน่าเลยกูถึงได้ พูด ด่ามึงแต่ละข้อถูกทุกข้อว่ะ
<laughs>
<laughs> แม่นบ่อยเหลือง ด่ามึงแต่ละอย่างนี่ถูกทุกข้อเลยนะเพราะมึงไม่มีศาสนาไม่มี อะไรล่ะ ศาสนาอะไรเขาก็สอนให้เป็นคนดี รู้จัก ทำความดี อันนี้มึงไม่รู้เลยศาสนาอะไรมึงไม่มีศาสนา มีหน้ามึงถึงไอ้ไม่รู้ มึงพูดมาได้ไง กรรมมีจริงกรรมมีจริง มึงไม่มีศาสนาอะไรมึงไม่รู้หรอก วัดมึงก็ยังไม่รู้เลยเป็นยังไงวัดโบสถ์ก็ยังไม่รู้เลย โอ้ย อีปอบแค้วเหลือง กูด่ามึงแต่ละคำนี่ มันถูกทุกข้อเลยนะ มึงเคยเห็นไหมข้อสอบที่เขาออก ยังไงล่ะ ไอ พูดอะไรนะ พูดอะไรนะ
จีบปากจีบคำพูดยังกะรู้เรื่อง
เออ
เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนตัวเองไม่มีความผิดอะไรเลย
อืม
ป้าดสอนจีบปากจีบคำสอนคนอื่น
ที่แท้ตัวเองก็เป็นแค่หัวขโมย ว้าว
<laughs>
เออกูได้ยินหนาหูอยู่นะทุกวันนี้ก็ยังหนาหูอยู่นะว่าเออ ปอบอีแค้วเหลืองน่ะมันเข้าประเทศไทยไม่ได้ เพราะมันหนีคดี มึงลองพูดให้กูฟังสักความสิ อีเหลือง ว่ามึงหนีคดีอะไรถึงเข้าประเทศไทยไม่ได้ มึงอยากจะมาประเทศไทยจะตายแต่ ไม่ เข้าไม่ได้กลัวโดนจับกูได้ยินเขาพูดอย่างนี้ ไม่พ้นเรื่องไม่พ้นเรื่องขโมยอีกแหละมึงน่ะ ใช่หรือเปล่าอีเหลือง ฮะ มึงไปขโมยของอะไรเขาอีกวะ ปอบอีเหลือง ถึงโดนคดีเข้าน่ะ
สงสัยจะไปขโมยมะละกอ <laughs>
ใช่หรือเปล่า ไปขโมยมะละกอเขาเหรอ?